มหาวิทยาลัยโตเกียวมหานครทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2558 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ที่เร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยโตเกียวมหานคร เป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่น ส่วนปกครองของกรุงโตเกียว ตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2547 เป็นการรวมมหาวิทยาลัยโตเกียวมหานคร สถาบันเทคโนโลยีโตเกียวมหานคร มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพโตเกียวมหานคร และวิทยาลัยโตเกียวมหานครเข้าด้วยกัน ปัจจุบันเปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มีนักศึกษา 9,000 คน และมีนักศึกษาจากประเทศไทยจำนวน 15 คน เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นลำดับที่ 7 ปัจจุบันมหาวิทยาลัยโตเกียวมหานคร ร่วมมือทางวิชาการและโครงการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยหลายแห่งในประเทศไทย เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยโตเกียวมหานครเปิดสำนักงานในต่างประเทศแห่งแรกที่วิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2558 เพื่อเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ในกลุ่มประเทศอาเซียน เมื่อผู้บริหารมหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลความเป็นมาเรื่องมหาวิทยาลัยแล้ว ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุม ซึ่งเป็นสถานที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา นายทาคายุกิ ซูมิโยชิ รองประธานมหาวิทยาลัยโตเกียวมหานคร กราบบังคมทูลราชสดุดี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นนายจุนอูเอโนะประธานมหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารีมีพระราช
Will be
ดำรัสตอบ
everlastingly unique. Tokyo Metropolitan University is one of the leading universities of Japan. I am very pleased that Tokyo Metropolitan University has close connection with several universities in Thailand. Exchanges and cooperation in various dimensions have flourished and been a great help in educational promotion in my country. Academic relation is, I think, the best form of relation since it is creative, friendly, and has a long-lasting result beneficial to each other and to our societies. Academic relation plays an important part in building peaceful coexistence among human beings and human beings and environments.
I'm glad that Tokyo Metropolitan University recognizes my work through my educational and development projects and conferring upon me the honorary degree of doctor today. I hope we will have more academic cooperation in years to come and help expand it to make the world the academic world. I thank you all again and please accept my sincere good wishes for the Tokyo Metropolitan University's prosperity.
ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการทางวิชาการ 3 เรื่อง คือเครื่องตรวจรังสีคอสมิกแบบสปาร์ค เครื่องมือนี้เป็นเครื่องตรวจวัดอนุภาคชนิดแข็งที่มีขนาดเล็ก ใช้ตรวจวัดอนุภาคมิวออนจากรังสีคอสมิก ตัวเครื่องเป็นแผ่นโลหะวางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีแก๊สเฉื่อยผสมฮีเลียมและมิวออน เมื่ออนุภาคมิวออนผ่านเข้ามาทำให้แก๊สแตกตัวจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าสีส้มและสีแดงวิ่งระหว่างแผ่นโลหะ เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในแผ่นโลหะหลายชั้น จึงทำให้รวมตัวกันเกิดเป็นเส้นแสง เครื่องตรวจนี้เป็นเครื่องตรวจวัดอนุภาคแบบเก่า ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้ว แต่สามารถใช้เรียนรู้เรื่องอนุภาคได้ ในปีพุทธศักราช 2558 นี้ มหาวิทยาลัยและองค์การวิจัยเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูง หรือ KEK ได้มอบเครื่องทำปฏิกิริยาดังกล่าว ให้คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวน 1 เครื่อง ประการที่ 2 เรื่องหุ่นยนต์สื่อสาร สร้างขึ้นเพื่อมาดูแลคนชรา มีโปรแกรมที่สามารถสื่อสารหุ่นยนต์กับคนได้ รวมทั้งยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการทำกิจกรรมต่างๆ โอกาสนี้มีการแสดงหุ่นยนต์ ร้องเพลง Happy Birthday ถวายพระพร แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ประการที่ 3 เรื่องจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ภัยพิบัติ บันทึกเรื่องราวระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ เมื่อปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม และวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 จดหมายเหตุนี้สัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตจากการระเบิดครั้งนั้น ขณะนี้กำลังทำจดหมายเหตุภัยพิบัติสึนามิที่อินโดนีเซีย และกำลังจะเริ่มทำเรื่องสึนามิในประเทศไทย เวลา 11 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์พืชมากิโน นายมากิโนได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งนักพฤกษศาสตร์ของญี่ปุ่น เก็บสะสมตัวอย่างของพันธุ์พืชไว้เป็นจำนวนมาก รวมถึงได้ตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ให้แก่พันธุ์พืชของญี่ปุ่นกว่า 2,500 ชนิด เขียนบทความวิชาการ หนังสือวิชาการด้านพฤกษศาสตร์ของญี่ปุ่นไว้มากมาย เมื่อนายมากิโนถึงแก่กรรมในวัย 96 ปี ได้ทำพินัยกรรม มอบตัวอย่างพันธุ์พืชที่สะสมไว้กว่า 400,000 ชนิด ให้มหาวิทยาลัยโตเกียวมหานคร เพื่อใช้ประโยชน์ในการศึกษาวิจัยด้านประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ และ DNA ของพืชป่า มหาวิทยาลัยจึงตั้งพิพิธภัณฑ์พืชมากิโนขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2501 มหาวิทยาลัยได้ทำการวิจัยต่อเรื่องหมู่เกาะโอกาซาวาระพบเฟิร์นที่เกาะแห่งนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับเฟิร์นที่พบที่จังหวัดเลยประเทศไทย นอกจากนี้ยังร่วมกับนักวิจัยจากกรมป่าไม้ของไทยทำวิจัยเรื่องมดกับต้นสะบ้าด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน